สวัสดีครับ พ้อกับ Sæb Nua นะครับ มื้อนี้ได้เมนู ตำมาม่าหนวดหมึกแล้วก็ ต้มปลานิลครับพี่น้อง ผักแกล้มก็จะมีผัก กาดกรอบหรือผักกาดแก้วนี่แหละครับผม แล้วก็ ผักกาดบวงต้นหอมเกษตรนะครับผมเกษตรหน่อย มะละเหลือจากคลิปเก่าทั้งนั้นเลยผัก นี่ก็พริก สด แดงจินดาแน่พริกเขียวแน่ผสมผสานกันไปครับ ไปครับผมลุยกันเลยครับผม ได้เวลาแล้ว หิวแล้วจัดเลย สดเบิง ต้มปลาก่อนพี่น้อง ต้มต้มปลานิลครับผม ต้มใส่ผักขะแยง แซ่บตัวเนาะ นี่แหล้วเนี่ย ผัดมาม่านำเนี่ย ต้มนำ หลายได้พี่น้องเนี่ย มาม่าเส้นนุ่มเลย ตำมาม่า หนวดหมึก เป็นบ่ หมุนเอาเลยเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะ เส้นยาว ดีดสายตาซะล่ะขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้อง ง่ายๆนี่แหละ อืม ถ้ามีข้าวเหนียวคือสิ โอเคอยู่พี่น้อง แต่อยู่นี่กิน ข้าวเจ้าเป็นหลักเนาะครับเนาะ แซ่บนัวสมใจอยากพี่น้อง อากาศร้อนพี่น้องนะ อ้าวแห้ง กินไปเรื่อยๆครับ บ่ฟ้าว กินสัมผัสเลยพี่น้องเอ้ย หลายอย่างโพด กินน้ำครับพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยคือเก่าครับ คลิปนี้ก็ ไอเมนู ตำมาม่าหนวดหมึกนะครับ แล้วก็ต้มปลานิล กับข้าวสวยจานหนึ่ง อิ่มแซ่บนะครับผม สุดท้ายเนี่ย แซ่บนัวก็ ขอลา พี่น้องพักผ่อนคือเก่านะครับผมไปพอกันคลิปหน้าครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำนะครับ พอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ